วันที่ 20 พฤศจิกายน 2568 สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนครพนม ได้ลงพื้นที่นิเทศ สกร ระดับตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2569 ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านแพง การนิเทศในครั้งนี้นำโดยนางดุจเดือน คำวัง รองผู้อำนวยการสำนักงาน สกร ประจำจังหวัดนครพนม ประธานกรรมการ พร้อมคณะกรรมการนิเทศ เพื่อติดตามและขับเคลื่อนการทำงานเชิงบูรณาการ สานงานเดิม เติมงานใหม่ ด้วยเทคโนโลยี และภาคีเครือข่าย เพื่อพัฒนาบุคลากรและให้ข้อเสนอแนะกำลังใจ เชิงปฏิบัติการ และลงพื้นที่สกร ระดับตำบล เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ตามการดำเนินงาน ตามตัวชี้วัดสกร ระดับตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม ซึ่งมีสกร ระดับตำบลที่เข้ารับการนิเทศทั้งหมดจำนวน 6 ตำบล ได้แก่ ตำบลหนองแวง ตำบลโพนทอง ตำบลนาเข ตำบลบ้านแพง ตำบลนางัว และตำบลไผ่ล้อม สกร ระดับตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม เป็นแนวทางการพัฒนาและยกระดับสกร ระดับตำบล ให้มีศักยภาพในการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ ตามองค์ประกอบ 5 ด้านตามแบบประเมิน คัดเลือกสกร ระดับตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2569 คณะกรรมการนำผลการนิเทศ วิเคราะห์ สรุปเสนอแนะ แนวทางการพัฒนา สกร ระดับตำบล ให้เป็นห้องเรียนคุณภาพ มุ่งให้การศึกษาไม่จำกัดอยู่ในแค่โรงเรียนแต่ขยายสู่ทุกพื้นที่และทุกช่วงวัย หลังจากนี้สำนักงาน สกร ประจำจังหวัดนครพนม จะยังคงดำเนินการนิเทศ ติดตาม สนับสนุนพัฒนาสกร ระดับตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม อย่างต่อเนื่องต่อไป